พอครบ4 เดือนเนี่ยหมอให้เริ่ม jog ได้เบาๆเริ่ม jog ได้แล้วปั่นจักรยานได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ใกล้ๆใกล้หายเต็มที่แล้วครับสัก6 ถึง 7 เดือนก็น่าจะปกติลงมาเล่นกีฬาได้อะไรได้เหมือนเดิมครับ
เท้าความก่อนค่ะมันเกิดจากอะไรคะนิดนึง
คือ ที่เจ็บคือ ACL นะคือเอ็นไขว้หน้ามันขาดจากการเล่นกีฬาเตะบอลอะไรเงี้ยครับจริงๆผมเคยผ่ามาแล้วข้างซ้ายอาการเดียวกันเมื่อ11 ปีที่แล้ว
ฮะ
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นข้างขวาเพิ่งเป็นคือตอนหมอคนเดิมหมอพรเทพมามณีนะครับแล้วก็เลยไปดูประวัติการตอนผ่า
อา
อ๋อ11 ปีที่แล้วตอนแรกจำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่ปีนะครับเป็นอาการเดียวกันก็บอกทุกคนว่าถ้าเล่นกีฬาอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงแต่จริงๆมันก็ระวังยากมันก็เป็นเรื่องของดวงด้วยอะไรเงี้ยครับครับ
ก็คือเจ็บสองขาเลยตอนนี้
ก็คือตอนนี้คือ
ขาซ้ายมันหายไปแล้วเพราะมัน11 ปีก่อนแล้วตอนนี้ขาขวา
ก็คือ ก็ทั้งซ้ายทั้งขวาขาเรียบร้อยแล้ว
โดนสองข้างเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
แล้วชีวิตกลับมาใช้ได้ชีวิตได้ปกติหรือยังพี่ป้อง
ปกติครับหมายถึงว่าขาซ้ายที่ผ่าเนี่ยก็หายมานานแล้ว11 ปีแล้วอ่ะมันก็หายปกติแล้วครับขาขวานี่ก็อย่างที่บอกนะมันกำลังจะครบ4
อะฮะ
เดือนใช่ไหมฮะ
อืม
ก็กำลังจะ หายเป็นปกติครับ
อ๋อก็เห็นไลฟ์สไตล์ก็คือออกกำลังกายอยู่กับหมูปิ่นเล่นกับหมาแค่นี้เหรอคะ
ใช่
ครับช่วงนี้ครับก็จริงๆก็มีอยู่เท่านี้นะไม่ค่อยได้ไปทำอะไรมากเป็นพิเศษนะ
<laughs> จริง เออ เลี้ยงแต่หลานไม่อยากเลี้ยงลูกตัวเองบ้างเหรอพี่ป้อง
นี่
อุ้ยคำถาม
นี่
keyword มากเลยอ่ะ
เออ ก็
ปังไม่ไหว
ไม่นั่นเลยนะไม่เขาเรียกไม่เกินกันเลยนะ
ไม่เกินไม่เกิน
ก็ มีอารมณ์มีบ้างนะครับมีบ้างนะฮะแต่เห็นคนอื่นเขามีก็อยากมีบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างเล่นหลานอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าบางทีเล่นหลานเนี่ย เบื่อหรือเวลาเขางอแงอะไรเงี้ยเราก็หนีได้เราเป็นน้าเราหนีได้แต่เห็นพ่อแม่เขาอะไรเงี้ยมันต้องอยู่ตลอดมันก็เป็นหน้าที่ที่ไม่ง่ายนะยิ่งใหญ่มากต้องเสียสละอะไรมากมายอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่หมูปิ่นก็ติดพี่ก็คือเลี้ยงหลานดีน่ะ
ติดพี่ป้องเออเหมือน
ไม่หรอกมันก็ตอนลงเราก็เลือกแต่ตอนดีๆ <laughs> มีแหมเด็กมันก็ต้องมีงอแงอยู่แล้วครับปกตินะฮะก็ปกติงอแงบ้างอะไรบ้างอะไรเป็นเรื่องปกติซึ่งเราดูอย่างดูพี่สาวเราเลี้ยงกับแฟนเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ
<laughs> เพราะนางงอแงด้วยเหรอ
มันต้อง เขาเรียกอุทิศตนสูงมากอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ต้องชัวร์ๆก่อนหรือไม่ก็ นั่นแหละ
แต่พ่อแม่
จริงๆพอเลี้ยงแล้วมันมีอารมณ์มามีอารมณ์รู้สึกว่าเราเลี้ยงได้เราสามารถอยู่กับเขาได้ถ้าเราเป็นพ่อ
เออดี
ก็มีอารมณ์เหมือนกันนะว่าบางทีออกไปกับเขาสองคน
เออ
บางที พาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเอ๊ะเราก็ไปกับเขาสองคนได้นี่หว่าเพราะตอนแรกจะกลัวไม่กล้าไปกันสองคนกลัวเดี๋ยวกับ
งอแง
ร้องไห้เกี่ยวเดี๋ยวอะไรทำไงวะอะไรเงี้ยครับแต่มีบ้างที่ไปอยู่กันมานานก็พาออกไปบ้างเอ๊ะก็ได้นี่หว่าก็เอ๊ะมันก็คงไม่ยากอย่างขนาดนั้นมั้งอะไรเงี้ยครับ
สรุปป้องณวัฒน์ก็สามารถเป็นพ่อของใครได้
<laughs> คำถามยิ่งกว่าฉันอีก
เออ
ไม่ใช่
ได้มั้ง <laughs> ถึงเวลาคิดว่าด้วยสัญชาตญาณด้วย
ได้อะอบอุ่นไงอบอุ่น
เออ
อะไรก็ต้องได้แหละ
ค่ะ
อืม
นึกภาพตัวเองอุ้มเบบีไหมคะมีไหมเออ
คิดนึกภาพนึกภาพเออ
ยังนึกไม่ออกเลยครับก็
อา
ก็เลยหลานไปก่อนอะไรเนี่ยครับผม
<laughs> แต่พ่อแม่อยากมีหลานมากนี่พี่ป้อง
ก็เขาก็มีแล้วสองคนเลยเนาะแล้วก็ สไตล์คนจีนนิดนึงพ่อก็จะแบบอาจจะอะไรเขาเรียกว่าอะไรร้านของลูกชายคือมันก็
ลูกชายคนโตเออลูกชาย
อาจจะแบบความคิดแบบโบราณนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่ละคงก็ไม่ได้ซีเรียสมากบ้านผมเขาก็ให้เสรีภาพปกติอะไรเงี้ยครับ
สรุปก็คือรอไปก่อน
ก็ครับก็มาเมื่อไหร่ก็คงมีอะไรเงี้ยแม่ก็บ่นๆแม่กลัวผมจะเหงา
เมื่อนั้น เออ
แม่บอกนี่เดี๋ยวพอแก่ไม่ไปอยู่กับใครอะไรเขาก็จะห่วงๆอย่างนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
อ้าวเราแก่แล้วเหรอคะ
ก็เดี๋ยวอีกหน่อยอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้
จริงๆมันเหงาไหมครับนั้นช่วงเวลา
ครับผม
ใช่
อย่างเงี้ย
ช่วง
เหงาแบบ จริงๆผมยังดีนะคือผมบ้านผมอย่างที่บอกบ้านผมบ้านพ่อแม่บ้านพี่สาวมันอยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยมันเดินไปเดินมาได้ก็จะไม่ค่อยเหงามาก
มีเด็ก
ครับ ก็มีบ้างบางอารมณ์บางทีบางอยากดูหนังอย่างเงี้ยบางทีไม่รู้ดูใครบางทีบางเรื่องก็อยากดูจังเอ๊ะดูใครดีวะอะไรก็มีบ้างครับ
เพราะหลายคนไม่เชื่อว่าพี่ป้องไม่มีแฟน่
เอ็นดู ใช
<laughs> ทำไมต้องไม่เชื่อ
โอ้ยขำดูมีพิรุธพี่ป้อง
มีพิรุธป่ะ บ้าคือสมัยนี้ผมว่า มีอะไรก็เห็นอยู่แล้วมั้งใช่ไหมไม่ได้ปิดอยู่แล้วเวลาผมไปไหนอะไรก็เขาเรียกว่าอะไรไปในที่แบบปกติอะห้างก็ไป
ค่ะ
ไม่ได้ต้องแอบอะไรขนาดปกติ
แล้วถ้าถามว่าตอนนี้มีคนไปดูหนังด้วยหรือยังคะ
ยังครับ
เอ้า
อ้าว <laughs> มีบ้างก็เพื่อนๆอะไรอย่างงี้ตอบแบบคือแหมสนใจเลยผมแก่แล้วไม่มาสนใจฮะ
ไม่ให้เขาถามแบบชาวบ้านเลยผู้หญิงอะครับ ผู้หญิงที่ไปดูหนังเป็นเพื่อน
ไม่ได้ดูหนังมานานมากแล้วครับจริงๆตั้งแต่โควิดอะโอ้โหไม่รู้กี่เดือนตั้งแต่เป็นปีแล้วมั้งครับ
แต่พี่ป้องแก้มแดงนะ
ร้อน
อ่า
อ้าวเรามีพักให้พี่ป้อง
ไม่มีถ้ามีก็บอกอยู่แล้วรู้รุ่นนี้แหมรู้จักกันมาเป็นสิบปี
แต่พี่ป้อง ดูสดใสขึ้นเยอะเลย
อยู่บ้านเยอะมั้งครับจริงๆก็อย่างโควิดก็ดีครับมันก็ทำให้เราแบบได้อยู่บ้านได้ปกติไม่ได้อยู่บ้านเท่าไหร่พออยู่บ้านมันก็อยู่ได้นะการอยู่บ้านก็สนุกดีเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เหงาหรอกอยู่ได้ครับคนเราแหมก็ต้องอยู่ได้สิ
อันนี้ขอสรุปแทนเพื่อนๆคือพี่ป้องตอนนี้ไม่มีใครเนาะ
ครับผม
ไม่มีแฟนไม่เหงาเหงาไหม
มีหลบตาด้วยไม่เหงาไม่เหงาได้ก็มีบ้างบางอารมณ์นะใครจะคึกคืนตลอดเวลาแต่ก็ มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นก็อยู่ได้สบายๆครับ